เอาละฮะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่การลง mod เกม GTA V เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในโหมดสีกันบ้างนะครับเราจะมาลง mod ที่มันทำให้รถของเรานะฮะสามารถเปลี่ยนสีกันได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งตัวเกมที่คุณผู้ชมเล่นกันอยู่นะฮะมันเปลี่ยนสีได้น้อยนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมี mod ตัวนี้นะฮะเข้ามาเสริมนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ชอบแต่งรถแล้วก็สไตล์สายแว้นหรือสายซิ่งที่เป็นเกม GTA V นะครับมาดูกันได้เลยนะฮะผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะฮะสำหรับเมนูการเปลี่ยนสีตัวนี้นะฮะชื่อของเขาก็คือ เอ็น เอฟ เอส นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันคือ Need for Speed นั่นเองนะครับคือมันเป็นสีที่เขาน่าจะเอามาจาก Need for Speed นะครับนี่ครับมันจะเป็นตารางสีเยอะแยะเลยนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับนี่ครับเป็นตารางสีเลยนะฮะคือมันจะมีความแตกต่างจากตัวเกมเดิมเลยนะฮะผมบอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับอ่านี่นะครับเห็นไหมฮะ อย่างเช่นสีที่ไม่เคยมีก็มีได้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการลงมันจะลงยังไงแล้วก็ใช้แบบไหนนะฮะก่อนอื่นนะครับผมขอให้คุณผู้ชมนะครับไปสำรองไฟล์เกมแล้วก็อย่าลืมลง mod พื้นฐานต่างๆให้ครบตามที่ผมเคยบอกในทุกๆคลิปเลยนะฮะตรงนี้ก็ไปทำกันด้วยนะครับหลังจากที่ทำเสร็จก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนลงมาที่ description ของเขานะครับเลื่อนลงมาอ่านดูนะครับว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็แบบไหนนะครับใน mod ตัวนี้นะฮะเขาจะมีเขียนบอกเลยว่าสีหรือว่าเมนูสีต่างๆนะครับมีใต้ description ของเขาเลยนะฮะเขาเขียนบอกไว้อยู่แล้วก็ระบุไว้ด้วยนะครับแล้วก็วิธีการลงนะครับ installation นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเขาจะมีบอกไว้เลยนะครับเขาบอกว่าให้เอาไฟล์ไปไว้ในโฟลเดอร์ script นะครับก็ลงง่ายๆเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะลงกันยังไงนะครับ กดไปที่ดาวน์โหลดเลยนะฮะปึ๊บเด้งมาหน้านี้ก็เริ่มดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะปึ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็เริ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะเราจะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะเห็นไหมครับเราจะได้เป็นไฟล์แบบนี้เลยนะครับทำการแตกไฟล์เลยนะครับปึ๊บพอแตกไฟล์เสร็จคุณผู้ชมจะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ทำการคลิกเข้าไปอีกนะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการคัดลอกสองไฟล์นี้แล้วก็หนึ่งโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับไปไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์ที่คุณผู้ชมลง mod พื้นฐานไว้ในตัวเกมนะครับคุณผู้ชมเก็บตัวเกมไว้ตรงไหนก็ให้เข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะโอเคนะครับ ตรงนี้ผมเก็บตัวเกมไว้ที่ ได้ดีนะครับ Program Files Epic Game GTA V นะครับแล้วก็สคริปต์ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับนี่ครับคือใครที่ลง mod แล้วไม่ติดนะครับผมแนะนำนะฮะให้เป็น location นะครับที่เป็นเหมือนผมนะฮะอย่างเช่นได้ดี Program Files Epic Game GTA V นะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่ามีเกม dot ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับโอกาสที่จะกดติด mod นี่ยากจริงๆนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับไปย้ายที่คุณผู้ชมเก็บตัวเกมไว้ดีกว่านะครับอ่ะโอเคเมื่อคุณผู้ชมเจอโฟลเดอร์สคริปต์แล้วก็คลิกเข้ามานะฮะแล้วก็วางไปเลยนะครับนี่นะวางไปเลยนี่ครับเข้ามาแล้วนะครับทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่ไฟล์ตรงนี้นะครับที่มันเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยที่มันเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับ ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะได้หน้าต่างแบบนี้มานะฮะ อันนี้มันเป็นการควบคุมของเขานะครับ มันเป็นตัว E นะฮะที่จะใช้เมนูตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นตัว I ละกันนะครับเป็นตัว I พิมพ์ใหญ่นะครับตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะตัว I นะครับคือถ้าเป็นตัว E นะครับเวลาที่เราขึ้นรถนะครับมันจะบีบแตรเพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมนะครับเปลี่ยนเป็นตัว I นะฮะอ่าโอเคนะครับเราก็ทำการกดบันทึกไปเลยนะฮะ บันทึกแล้วก็กดกากบาทไปเลยนะครับกดปิดไปเลยกดปิดไปเลยนะครับแค่นี้เราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ คือคุณผู้ชมต้องขึ้นรถก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรถของแฟรงกินดูนะครับ อ่าขึ้นรถไปนะฮะ อย่างที่บอกเลยครับผมได้ทำการเปลี่ยนคีย์เป็นตัว I นะครับแล้วก็กดตัว I ขึ้นมานะฮะมันจะเจอหน้าเมนูแบบนี้เลยนะครับอย่างเช่น body นะครับก็คือเป็นสีของตัวรถนะฮะแล้วก็กดปุ่มเลขห้าฝั่ง number pad เข้าไปนะฮะกดปุ๊บเข้าไปนะครับคุณผู้ชมจะเจอตารางแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมอยากได้เป็นสีแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับเห็นไหมฮะเราก็เปลี่ยนได้เลยตามใจชอบเลยนะฮะสีชมพูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยคือแฟรงกินชอบสีชมพูนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ คือมันมีสีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับมันมีสีหลากหลายให้เลือกจริงๆนะครับก็ลองให้คุณผู้ชมนะครับลองไปลงกันดูแล้วก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับผมบอกเลยว่าถูกใจสายที่ชอบขับรถในเกม จี ที เอ V เลยนะฮะขนาดผมยังชอบเลยนะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายในการเปลี่ยนสีรถนะครับ คือถ้าเราไปเลือกในเทรนเนอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเทรนเนอร์กันนะฮะ ถ้าเป็นเทรนเนอร์ของตัวเกมนะครับที่เราใช้นะฮะคือในโหมด Color นะครับมันมีน้อยนะฮะมันไม่ค่อยมีเลยนะครับคือมันมีน้อยเลยนะครับให้เราเลือกนะครับมันมีข้อจำกัดนะครับนี้เราได้ทำการเพิ่ม mod ตัวนี้เข้ามานะฮะมันจะเป็นข้อจำกัดแบบใหม่นะครับแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะนะครับมีตัวเลือกให้เยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นเอ่อเป็นเนี่ยเห็นไหมครับสีมันมีความแตกต่างนะฮะปกติมันจะไม่มีนะฮะคือมันมีเยอะเลยนะครับให้เราเลือกนะฮะอันนี้เป็นรถที่มีอยู่ในเกมนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรถที่เราลง add-on ไว้นะครับผมจะเสกรถ add-on ขึ้นมานะฮะผมจะเลือกไปที่รถที่ผม save ไว้นะฮะจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่าไม่ใช่คันนี้เด้ บี เอ็ม ดับเบิลยู น่าจะเป็นคันนี้นะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ผม save ไว้อ่านี่ฮะ เป็นคันนี้เลยครับนี่ฮะ ดูนะครับสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็กดตัว I ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมอยากได้เป็นสีแบบไหนนะครับ คือมันมีให้เลือกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สีทองอย่างเงี้ยฮะเห็นมีนะครับ เนี่ยสีทองอย่างเงี้ยนะครับก็มีเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมก็ลองไปลงกันดูนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย คือปกติมันจะไม่มีนะครับคือลองไปลงกันดูนะฮะโคตรแจ่มเลยนะฮะผมบอกไม่ถูกนะต้องให้คุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสกันดูนะฮะคุณผู้ชม อ่านี่นะครับมีประมาณนี้เลยนะครับคือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะอันนี้เป็น metallic นะครับคือจริงๆผมชอบรถที่มันเป็นสี metallic นะฮะมันดูแบบ สะอาดดีนะฮะอย่างเช่นสีเนี่ยโอ้โหเย็ดเป็ดอย่างสวยเลย โคตรสวยเลยนะฮะคุณผู้ชมดูเด เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมขอขับรถไปที่โล่งๆก่อนแล้วกันนะครับเวลาที่เราจะกดออกนะครับก็คือกดเลขศูนย์ฝั่ง number pad นะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่มีปุ่มกด number pad นะฮะก็แนะนำให้ไปซื้อคีย์บอร์ดที่มีนะครับหรือว่าซื้อเฉพาะฝั่งที่มันมี number pad มาใช้นะครับ คือตรงนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนคีย์ตรงนั้นยังไงดีนะครับคือหลักๆใช้แค่คีย์ปิดเปิดเมนูได้เท่านั้นเองนะฮะเวลาที่เราจะกดปิดนะครับก็กดแค่เลขศูนย์ออกเท่านั้นมันก็ย้อนกลับแล้วก็ปิดไปเลยอย่างนี้นะครับเวลาเราจะเข้าใหม่ก็คือกดตัว I ขึ้นมานะฮะเห็นไหมครับอ่านี่นะฮะ อ่านี่นะครับเลือกเลยนะครับอยากได้แบบไหนก็เลือกเลยนะฮะอันนี้เป็นสีด้านนะครับอ่ะโอเคทีนี้ผมจะไปดูเมนูอื่นนะครับก็คือตรงนี้นะฮะคลิกมาดูนะครับมันคืออะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นสีเหมือนกันนะฮะ คือมันมีสีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ คือมันแจ่มจริงๆนะคุณผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม อันนี้เป็นสีส่วนไหนเนี่ย คือบางอย่างนะครับ มันก็จะไม่ปรากฏนะครับ ขึ้นอยู่กับ mod รถของคุณผู้ชมด้วยนะครับ ว่ารองรับ mod ตัวนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นสีของล้อนะครับ สีล้อรถ อันนี้เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะฮะคุณผู้ชม คือมันจะเปลี่ยนบางตัวนะครับ บางคันนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นรถในตัวเกมนะครับ ผมว่าน่าจะเปลี่ยนทุกส่วนเลยนะครับ อ่า คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะโอเค ผมจะเลือกไปที่ metallic นะครับ คือผมชอบสี metallic มากเลยนะฮะ แล้วก็สะดวกสบายในการเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เป็นสีเนี้ยนี่นะครับ คือมันสีออกดำๆ แล้วก็สีน้ำเงินสะท้อนสะท้อนหน่อยๆอ่ะ มันดูแบบหรูอะนะครับ คืออย่างชอบเลยนะฮะคุณผู้ชม ลองไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อย่างเงี้ย สีจะดำก็ดำไม่จริงนะฮะ มันออกเป็นดำม่วงๆเลยนะฮะ คือสวยจริงนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นสีขาวนะฮะคุณผู้ชม สีเทา สีขาวออกเทาๆหน่อย เออว่ะ เนี่ย โอ้โห สีโคตรแจ่มเลยอะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ สีฟ้าก็แจ่มนะ สีเหลือง เลือกได้เลยนะฮะ ว่าคุณผู้ชมอยากได้สีอะไรนะฮะคุณผู้ชม นี่เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวก็โอเคนะ นี่ครับ เอาสีนี้เลยนะฮะ เมื่อคุณผู้ชมได้สีที่ต้องการก็กดเลขห้านะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีให้แล้วก็กดเลขศูนย์ออกไปเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ มันก็ออกไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม แค่นี้เราก็เปลี่ยนสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขับรถเล่นดูนะครับ คือมันเปลี่ยนได้เกือบทุกสีเลยนะฮะ ผมขอเป็นอากาศที่เป็น clearing แล้วกันนะฮะ แล้วก็เป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยนะฮะ เพราะว่าผมชอบเวลาตอนกลางคืนที่สุดนะฮะ คุณผู้ชมก็ดูเอาละกันนะฮะว่าสวยไหมนะครับ เหมือนมันมีหมอกนะฮะ แล้วก็ frame rate ก็ร่วงกันละนาวเลยนะ <laughs> ดูดิ อ่า อันนี้เรามาเล่นในโหมดสีนะฮะ ไม่ได้มาขับรถเล่นนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ หากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วไปเจอกันใหม่ mod หน้านะฮะ ผมบอกเลยว่าสวยจัดๆ บ๊ายบาย